สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาบอกวิธีการและเคล็ดลับดีๆ เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาบอกวิธีการเพิ่มหน่วยความจำในมือถือของเราเนาะ มือถือของเรา เล่นช้ามือถือของเราอืดพวกเนี้ย ทำไม มือถือเราอืดทำไมมือถือเราช้า บางทีหน่วยความจำอาจจะเยอะหรือเปล่า อะไรพวกเนี้ย ก็เลยมาบอกวิธีการว่า บางที ตัวเครื่องก็มีหน่วยความจำน้อยเนาะ ก็เลยมาบอกว่าจะทำยังไงดี วิธีง่ายๆครับผม ก็ เพื่อนๆก็ไปหาดูว่าแอปตัวไหนที่เราไม่ค่อยได้ใช้ แอปตัวไหนที่เราไม่ค่อยได้ใช้แล้วทีนี้ก็กำจัดมันออกไป แค่นี้ก็สามารถเพิ่ม หน่วยความจำได้เยอะแล้วครับ ก็วิธีการนะครับวิธีการของผมก็คือ เพื่อนๆไปเช็คดูว่าแอปตัวไหนที่เพื่อนๆไม่ได้ใช้เลยเนาะ แอปตัวไหนที่เพื่อนๆไม่ค่อยได้ใช้เลยก็ไปเช็คเข้าไปใน Play Store นะครับ เพื่อนๆกดเข้าไปใน Play Store อย่างเงี้ย พอกดเข้าไปใน Play Store เสร็จปุ๊บ เพื่อนๆเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของตัวเอง เข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของตัวเองนะครับเนี่ยนะ กดเข้าไปในรูปโปรไฟล์ของตัวเองเลย และก็ไปที่ จัดการแอปและอุปกรณ์นะ จัดการแอปและอุปกรณ์นะครับเข้าไปตรงที่จัดการแอปและอุปกรณ์ นะ นี่นะ กดเข้าไปเลยครับ พอเพื่อนๆมาตรงนี้เนาะมาตรงนี้ปุ๊บ เพื่อนๆไปที่จัดการนะครับ เพื่อนๆไปที่จัดการ ไปตรงที่คำว่าจัดการกดเข้าไปเลยครับ อันนี้คือแอปที่อยู่ในตัวเครื่องของเราทั้งหมดเลย อันนี้คือแอปที่อยู่ในตัวเครื่องของเราทั้งหมดเลยนะ เพื่อนๆก็จะทำไงจะเช็คว่าแอปตัวไหน เราเล่นมากที่สุดและแอปตัวไหนที่เราไม่ค่อยได้เล่นเลยอย่างเงี้ยเนาะ เราก็ไปที่ เพิ่มอัปเดตเห็นไหมครับตรงเนี้ย3ขีดเนี้ย เพื่อนๆไปที่3ขีดนี้นะ กดเข้าไปที่3ขีดเนี้ย ปึ๊บเห็นไหมครับ มันจะ มีจัดเรียงตามลำดับ อันแรกก็จะเป็นชื่อใช้มากที่สุด ใช้น้อยที่สุด เพิ่งอัปเดต ขนาดอะไรประมาณเนี้ย เพื่อนๆก็ไปกดตรงที่ว่าใช้น้อยที่สุดนะ กดไปตรงที่ใช้น้อยที่สุด เห็นไหมครับ มันก็จะเรียงให้ทันทีเลย แอปไหนบ้างที่เราไม่ค่อยได้ใช้เลย เนี้ยไปหามาก พวกนี้เราได้ใช้ แต่อันเนี้ยเราไม่ค่อยได้ใช้เลย เราก็ ไปกำจัดออกไปเลยครับ ก็คือวิธีการลบของผมเนี่ย ถ้าถามว่าลบในนี้ได้ไหมได้นะ ก็กดไปเงี้ยก็กดเงี้ย มันก็จะเนี่ยเห็นไหมเลือกไว้หนึ่งรายการก็จะเตรียมลบเลย แต่คือ ผมว่าลบในเนี้ยมันไฟล์ขยะมันติดอ่ะ ผมอยากให้เพื่อนๆไปลบที่อีกสิ่งหนึ่ง เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะครับ สมมุติว่าอันนี้นะ เราจำไว้นะ แอปเกมนี้นะ140 เมกนี่นะ ตัวนี้นะ แอปเกมตัวนี้ ผมจะลบตัวนี้ เพื่อนๆออกไปเลยครับ ออกไปเลย ออกไปนะครับ แล้วทีนี้เพื่อนๆ ไปที่การตั้งค่า ไปที่การตั้งค่า แล้วเพื่อนๆเลื่อนขึ้นไปหาคำว่าแอป เห็นไหมครับ เห็นคำว่าแอปไหม แล้วทีนี้เข้าไปตรงที่จัดการแอปนะครับ เข้าไปตรงที่จัดการแอปในนี้ก็จะมีแอปทั้งหมดเลยผมว่าให้เพื่อนๆมาลบตรงเนี้ย จะดีกว่า วิธีการลบก็ง่ายๆท่านลบในตรงที่ตั้งค่า เห็นไหมเกมเห็นไหมครับ เมื่อกี้เนี่ยที่ผมบอกว่าลบแอปที่ไม่ได้ใช้เลยแอปเกม ปึ๊บมันเข้ามาอย่างนี้แล้วใช่ไหม ให้เพื่อนๆไปที่การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆวิธีการเพื่อนๆจะลบ ก็ให้เพื่อนๆไปล้างแคชเสร็จปุ๊บแล้วก็เพื่อนๆไปล้างข้อมูลเสร็จปุ๊บใช่ไหม ล้างข้อมูลมันก็จะโชว์บอกว่า ล้างข้อมูลแอปหรือไม่ระบบจะลบข้อมูล ของแอปนี้อย่างถาวรอย่างเงี้ย คือเราจะลบอยู่แล้วเราจะให้ไฟล์ขยะมันติดทำไมครับ เราก็ล้างไปเลยตกลง แล้วทีเนี้ย เราก็ถอยไป แล้วก็ขึ้นไปจุด3จุดเนี้ย มันจะถอนการติดตั้งทันทีแล้วครับเห็นไหม อันนี้มันมากับเครื่อง มันก็จะเป็นบอกว่าถอนการอัปเดตผมก็จะถอนการอัปเดตไปเลย ตกลง เห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะ ทำให้ ข้อมูล หรือ ในตัวเครื่องของเราอ่ะเหลือพื้นที่เยอะเลย อย่างเงี้ย แอปนี้มันมากับเครื่องนะครับ มันก็จะทำให้เครื่องเราเบาขึ้นเยอะเลย เราลบเสร็จปุ๊บเราก็ออกไป แล้วเราก็ไปหาลบแอปตัวอื่นนั่นแหละครับ คลิปนี้ใครเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ